สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็กำลังจะไป
เรากำลังจะเดินพรมแดงครับ
พรมแดงนะครับใช่
วันนี้เป็นเกียรติมากเพราะว่าเราได้เป็นวงเปิดได้เป็น
วงเปิดเลย
กลุ่มแรกที่เป็นคนเปิดพรมแดงฮะจริงเป็นเกียรติมากครับ
จริงฮะแล้วก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะที่แบบว่าเดินลงบันไดเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบยืดอกนิดนึง <laughs> มีความแบบสง่า
เหมือนได้ย้อนกลับมาที่งาน
จริงฮะ
โตตี้ตอนลงบันไดครั้ง
ส่วนรอบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการย้อนวันวานนะครับที่ผมเจอ
ว่าเราต้องเดินให้เร็วกว่านี้เราเริ่มเดิน
ใช่ฮะเราเริ่มขาดตอนแล้วฮะเดี๋ยวสวัสดีพี่ๆเขานะครับ ใช่พี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอดูโชว์นะโอ้ยน้อง
เดี๋ยวเพลง Liar จะออกแล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ผมก็
เฮ้ยเฮ้ย นั่นแน่ เคยเดินมาทีนึงแล้วนี้ตื่นเต้นไหม
มันเป็นงานใหม่ๆ มันเป็นบรรยากาศใหม่ มันคือชุดใหม่ๆ มันคือ ผู้คนใหม่ๆอะไรเงี้ย มันก็เหมือน มันยังมีความตื่นเต้นอยู่ตรงที่ว่าเราไม่รู้แบบว่า vibe พอลงไปแล้วจริงๆมันจะเป็นยังไงครับลงไปแล้วเราจะได้ เจอแบบ BUS เยอะแค่ไหนอะไรประมาณนี้
วันนี้มีลุ้นรางวัลไหมเนี่ย
มีอยู่มีเรื่องน่าจะลุ้นใน category ของ Entertainment รู้สึกว่า Boxing Thailand ได้เข้าชิงมั้งครับแล้วก็มี วง Rookie ทุกคนครับนี่ Big Bro นะครับสวัสดีครับ
หล่อไหม
อย่าลืมนะฮะ Liar นะฮะ Liar วันนี้
center เข้ามาแล้วฮะ
พูดดังเลยผมก็รู้หมด อะไร
<laughs>
Liar Liar
ผมไม่อยากจะพูดนะแต่ผมมาดู MV แล้ว ต้องรอดูฉากเชิงต่างๆ ซีนเต้นใหญ่รวมอยู่ใต้
พี่ไอ้อย่าอวยเยอะดิครับ
เราไม่บอกดีกว่า
พี่อย่าอวยเยอะดิ
เราไม่บอกดีกว่าว่าเต้นอยู่ตรงไหน
พี่ไอ้พูดขนาดนี้ต้องดูแล้วนะทุกคน
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับก็วันนี้มางาน Mint Awards นะฮะทุกคนตอนนี้ก็ เรียกว่ากำลังจะรอเดินพรมแดงนะฮะก็ตอนนี้ทุกคนก็กำลังถ่ายรูปทำกิจกรรมก็ ทำอะไรให้พร้อมนะแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเจอแฟนๆทุกคนกันครับก็เราเป็นวงแรกที่ได้เดินเปิดงานนี้นะ
ขอเสียงให้กับน้องๆวง BUS ค่ะ นี่เป็นไงหล่อกันไหมเอ่ย นี่ ส่งเสียงอีกส่งเสียงอีก หล่อเท่กันมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 นี่เตรียมตัวถ่ายภาพนะคะตรงกลางนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยืนตรงกลางได้เลยค่ะ นี่
แปลงร่างเร็วมากเลย
เร็ว ว่า เดี๋ยวเราโชว์แล้วเพราะเราเดิน
เดินแล้ว
เสร็จแล้วต้องมาโชว์เลยก็คือเราโชว์แรกเลยก็คือจะมี Liar มีแค่น้องชายมีแค่ไหนแค่นั้นนะครับผม
อันนี้ชุดเสื้อในผมครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีเสื้อนอก
ผมเริ่มพร้อมแล้ว แต่รอสักแป๊บฮะ ปลายปีนี้
ต้องไป
เดี๋ยวจะได้เห็น ช่วงนี้ผมวิดพื้นแบบว่า
อะไรครับ
เห็นกล้ามชัดๆนะ ตอนนี้แบบเริ่มมาแล้ว
เริ่มมา
จะชัดก้อนนี้อ่ะ
ใช่
อย่าเพิ่งดิอายุเท่าไหร่
18 แล้วครับโตแล้ว
โอ้โหเด็กเด็กเด็กมาก 18 นี่เลขข้างหน้ายังไม่2เลย ยังไม่รู้โลกขนาดนั้น
ต้องเรียนรู้ก่อน
ถ้าเลขข้างหน้ากลายเป็น2นี่ได้รู้โลกมากมายมากขึ้น
วันนี้เร็วนะครับพี่จัง
นะครับ
วันนี้เร็วนะฮะ
ตั้งแต่เดินผมเสร็จเป็นคนแรกครับ แล้วผมก็เปลี่ยนชุดอันนี้เสร็จเป็นคนแรกเหมือนกันครับ วันนี้ผมตื่นเต้นจะได้เจอทุกคนไงไม่ได้เจอนาน
เป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเราชาว BUS because of you I shine เนี่ยจะมาเต้น Liar ให้สื่อมวลชนได้ดูนะครับ ใช่ไหมครับเปอร์
ใช่ครับ เราจะมากรีดจมูก
จะมากรีดจมูก เราจะมาบอกคนโกหกว่าไอ้พวกคนโกหกอ่ะ อย่าโกหกแล้วมันไม่ดี
ใช่ครับโกหกไม่พอต้องให้เรามาเต้นให้ดูอีกฮะ
โดนเขาหักอกมาไม่พอต้องมาเต้นให้เขาดูอีก
ครับผม
หล่อสุดละหล่อสุดหล่อสุด
ไม่ได้ยินแต่ว่ารับรู้
โอเค
Good luck bro good luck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 
เอาให้แฟตนะ ให้ประจักษ์ให้มันประจักษ์สู้ๆเปอร์
และในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีแค่อยากจะมองตาบอกว่าเธอช่างแสนดี
อยากจะรู้ว่าเธอเป็นไง ไม่ได้เธอวุ่นวายบอกฉันต้องเข้าใจใช่ไหม
คือซ้อมร้องกันใหญ่เลยตอนนี้ เย็นอ่ะแอร์มันเย็นอ่ะต้องแบบขยับไม่ให้แบบไม่ให้คอเย็นไม่ให้แขนขาเย็นเดี๋ยวแบบเต้นไม่ออก แต่ผมว่าดีที่มี warm up ด้วยแค่น้องชายกับแค่ไหนแค่นั้น
นี่นะฮะเราก็กำลัง
ขอเช็คหน้าอีกทีได้ไหม
อะไรนะ
ขอดูหน้าก่อน
ขอดูหน้า
แล้วก็ขึ้นโคตรหล่อหล่อ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาลุคแบบพิเศษ
อุ้ยเปอร์ผมหล่อมาก
ท่อนผมเนี่ยทุกคนต้องร้องตามไม่ได้นะไม่ใช่ที่คนละเพลง
ผิดละจ้ะ
คุยกับฉันนะเธอน่ะคิดถึงหน้าใครฉันว่าใคร เธอมันร้าย โชคร้ายที่ร้ายกว่าเดีย
โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
เออ
ทุกคนมา ครั้งแรกของ Liar
โอเค
ทุกคนอย่าลืม inner ดีๆนะเวลาเปลี่ยนเพลงอ่ะมันจะได้เห็นได้ชัดตอนขึ้นลิฟต์แบบว่าขอแบบ เอาแบบ Liar ลายๆวันนี้มีอะไรผิดพลาดไม่ต้อง มองข้ามมันไปไม่ accessory ตกหรือจะลื่นหรืออะไรก็ช่างมัน มาเรามาทำ performance ที่เนี้ยบครับ art ระดับโลกกัน
มา
โอ้ย นะครับเสร็จแล้วไปทำสมาธิไปยืดไป warm ร่างกายหน่อยตอนนี้มันเย็น
โอเค
7 8 9
BUS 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 is love
ได้ไหม ขอแรงๆ
ได้
สิ้นสุดการรอคอยไปพบกันเลยครับกับ BUS because of you I shine
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัยแต่ I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กก็แล้วไง ให้รักเด็กชอบเธอก็ไว้ ให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น ตัวเองทุกวัน ฉันหาเราแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลแค่ยังไม่ให้เธอ เข้าไป จะให้ฉันนั้นเป็นอะไร ก็ยอม ฉันว่าเราเข้ากันได้ดี แต่ฉันยังไม่คบเธอหรอก baby no no ฉันอาจจะดูเหมือนใครๆเหมือนคนที่เธอชอบทำลายใจโทษที่ฉันไม่ง่ายขนาดนั้น
ชอบทำอะไรฉันมีความสุข
เธอนั้นใจตัวเองอะไรที่สุดชอบเธอมันดีให้ฉันนั้นตายใจตายใจให้ฉันนั้นเป็นเหยื่อรายต่อไป คุยกับฉันแต่เธอน่ะคิดถึงหน้าใคร ฉันรู้ว่าใคร เธอนั้น Oh liar โชว์ใครที่เธอรักใคร Oh liar โชว์ใครที่เธอรักใคร
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดีมากครับ
หายใจไม่ทันเลยอะ
โคตร feel ทุกอย่างมันส่งแบบสีแดงๆอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ
มีพูด้วย
เป็นบ้ามาก
ใช่ ตอนเปิดไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วออก
มาร์คมาร์คมาร์คอย่าเดินไปไหนอยู่
เป็นบ้ามาก
เป็นจุดๆแล้วแบบ inner มันพุ่งขึ้นมา
จุดประกายเลยเป็นการจุดประกายความโกหก
เอาจริงก็โคตร feel อ่ะ เหมือนมาเต้นใน hall ที่ไอคอนสยามเนี่ยมันเหมือนเต้นในโรงละครอะแล้วแบบมีสปอตไลท์ shine มาที่เราแล้วแบบว่า
มีไฟมีควันด้วย
เออแล้วแบบโคตร feel วันนี้เป็นครั้งแรกที่โคตรแบบ เปิด เขาเรียกอะไรเปิด Liar ที่เนี่ยแล้วแบบมันโคตร feel อ่ะ
ครั้งแรกแบบตื่นเต้นไงใส่แบบเต็มก๊อกเลยแล้วแบบไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้ได้ไร เหงื่อคือซกแบบสุดแต่ว่าสนุกสนุกมากแบบดีใจที่ได้เต็มที่ครับ
ที่โชว์ต่อหน้าแฟนๆก็แบบรู้สึกว่า อยากโชว์เพลงนี้ในแบบทุกๆรอบเลยนั่นแหละครับรู้สึกชอบมากครับ ดีมาก แล้วก็หวังว่า stage ต่อๆไปก็จะมาแบบนี้นะต่อไปนะครับเราก็จะไปลุ้นรางวัลนะครับว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่า ไปลุยกันครับ
ต่อกันที่ Entertainment Program of the Year ครับ รางวัลรายการซีรีส์ที่สุดแห่งปี ที่มีผู้ชมมากที่สุด เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปีครับ และผู้ที่คว้ารางวัล Entertainment Program of the Year ได้แก่ Thailand
เป็นความทรงจำที่เราจะไม่มีทางลืมไปตลอดชีวิตทั้งหมดได้เลย
เตรียมตัวออกไปซิ่งพร้อมกันกับ Buzzing Thailand
BEUS จ๋า ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทาง M Choice และทางมินมากๆนะครับ ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับรายการ Reality TV Show อันแรกของ BUS นะครับ ก็อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของทั้ง Sunray แล้วก็ผู้ที่มีเกี่ยวข้องในการทำ Buzzing Thailand มากๆครับ เพราะว่ามัน ไม่ใช่เส้นทางการเดินทางที่ ง่ายอย่างที่ทุกคนได้เห็นบนจอ มันได้ผ่านอุปสรรคมาเยอะจริง ๆ เยอะมากๆ แต่ว่าพี่ๆทุกคนได้ทำออกมาให้ เป็นรายการที่สวยงามอย่างที่ทุกๆคนได้รับชมครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง BEUS มากๆนะครับ เพราะว่าเรามีรายการก็ต้องมีผู้รับชมรายการครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้ให้ความสำคัญกับรายการนี้ คืนนี้ก็เป็น episode สุดท้ายของ Buzzing Thailand และ episode 3ก็ฝากทุกคนติดตาม Buzzing Thailand ตอน 3 ทุ่มที่ช่องวัน 31 ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
Buzzing Thailand ยินดีด้วยนะฮะบุกป่าฝ่าดงเลยจริงๆนะฮะไปมาทุกที่เลย
นี่ดีใจไหมได้รางวัลของ Buzzing Thailand
ดีใจดิเมื่อวานเพิ่งดู Buzzing ตอนสุดท้ายไปร้องไห้ แล้ว คือเพิ่งดูเสร็จเมื่อวานแล้วมาได้มารับรางวัลต่อวันนี้มันแบบมันตื้นตันนะพี่มันแบบว่าเรียกว่าอะไรอะแบบ เราผ่านอะไรมาด้วยกันสองคนอะแล้ววันนี้มันก็ทำให้เราสร้างแบบผลงานให้มันสำเร็จได้ เรามาอยู่บนเวทีกันด้วยกันสองคนรับรางวัลอะไรสักอย่างด้วยกันมันแบบ เอาจริงสำหรับผมมันตื้นตันมากแล้วก็ถ้าได้มีโอกาสทำอีกก็อยากทำแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบคนดูทุกคนเอ็นดูพวกเรา แล้วก็อยู่ดูความสัมพันธ์พวกเราค่อยๆเติบโตไปด้วยกันครับผม ครูสอนร้องเพลงนะครับ
ใครฮะใครเนี่ย
ครูสอนร้องเพลงครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็น vlog เบื้องหลังครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับผม
มาเดินให้กับ Off-White ครับ
โอเคครับสุดยอด
ฝากเด็กคนนี้ด้วยครับ อันนี้มาเดินด้วยเหรอ
ฝากมาเดินครับผม
เนี่ย
ได้ครับ
ตื้นตันด้วยวันนี้คือเดินอะไม่คิดว่าคนจะกรี๊ดเยอะขนาดนี้ด้วยแบบตอนเดินแล้วถึงซีนของเราใช่ไหมแบบเป็นคน finale ครับสุดท้าย เดินมาแล้วแบบพออยู่ตรงกลางแล้วทุกคนกำลังจะ pose แล้วทุกคนกรี๊ดมาคือแบบผมตื่นเต้นมากเกือบร้องไห้แล้วตอนอยู่นะ ขอบคุณเอาไว้ทีหนึ่งที่แบบ choose ผมมาด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดู M Choice ในวันนี้ขอบคุณพี่ก้องขอบคุณทุกคนที่แบบชวนผมมาในวันนี้ด้วยแบบว่าตื่นเต้นมากแบบ มันเป็นแบบน้อยครั้งที่ได้มางานเนี้ยแล้วก็แบบโอกาสน้อยครั้งที่แบบได้แบบมาทำอะไรกับ Off-White ด้วยอะไรครับ
เวอร์ครับเวอร์จะพูดอะไรจริงๆอะไรเวอร์เป็นโชว์นี้เป็นโชว์ที่โคตรแบบโคตรรู้สึกดีอ่ะ มันนานมาก
ต้องรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วต้องรีบไปเปลี่ยนชุด
ชีวิตก็แบบนี้ครับ
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
วันนี้พี่
มาแล้ว
ครับผม
ประมาณนี้ขอบคุณมาก
เดินต่อมีเพื่อนเดินอีกนะ
อีก3คนเดี๋ยวไปดูต่อครับสวัสดีครับ
เราไปกันต่อครับที่ทุกท่านยังคงอยู่ในโหมดของ Rookie of the Year 2024 แต่คราวนี้ในโหมด Music กันบ้าง กับรางวัลศิลปินน้องใหม่ครับที่มีผลงานเพลงผลงานที่โดดเด่นเอามากๆนะฮะในปี 2024 และคว้ารางวัลนี้ไปได้ Rookie of the Year 2024 Music and the award goes to Rookie of the Year 2024 BUS Because of You I Shine. ความสามารถสุดๆไปด้วย เหมาะสมมากๆกับรางวัลนี้ แน่นอนเมื่อกี้perform กันไปด้วยกับ Liar รอดู MV กันแล้วโอ้โหมาครับ full team ครับ full team BUS Because of You I Shine ครับ แล้วก็รายการก็ได้รับรางวัลด้วย Entertainment Program of the Year กับ Rookie of the Year 2024 BUS Because of You I Shine You did it!
ที่สำคัญเลยเนี่ยก็อยากจะขอบคุณ BEUS ครับ ที่เป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้พวกเราเนี่ยได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้รับรางวัลนี้มาครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่ BEUS นะครับแต่หมายถึงแบบทุกๆ คนเลยที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือพวกเรามาเสมอ ทั้งคนที่ติดตามผลงานพวกเราฟังเพลง ติดตามรายการ หรือแม้แต่ตัวของพวกเราเองผมก็อยากจะขอบคุณพวกเราด้วยเหมือนกันที่พวกเราช่วยกันมาอยู่จนถึงจุดนี้ได้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ BUS Because of You I Shine นะฮะ ไปทั่วไทยเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ ยินดีด้วยนะฮะ Rookie of the Year let's go
ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญก็คือพีมชนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้มือกันอยู่ เดี๋ยวนี้นะครับจิ้มแก้มคนด้านขวาครับทุกคนเหมือนไม่มีอะไรทำกันแล้ว
อะไรวะ ทุกคนจะโดนบางเลยครับผม Mint Award 2024 Entertainment Program of the Year นะครับผมนี่ก็คือรายการ Buzzing Thailand รู้สึกว่าผมชอบรายการนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบรายการนี้เหมือนกันหมายถึงว่าทุกๆครั้งที่ได้ดูรายการนี้หรือว่าทุกๆครั้งที่ ที่แบบคนพูดถึงรายการเนี้ยก็จะแบบชอบไปดูชอบไปส่องอะไรเงี้ยเพราะว่าทำไมต้องจับต้องมองด้วยเพราะว่าแบบรู้สึกว่าอยากเห็นคน อยากเห็นคนชอบรู้สึก appreciate กับคนที่ชอบรายการนี้เหมือนกับเราก็ขอบคุณมินที่ว่ามอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราวง BUS นะครับผม
ครับ
บอกเลยว่า
นั่งดูพี่ไทยอยู่เมื่อกี้
รายการเนี้ย Buzzing เนี่ยเป็น inspiration ให้ BUS ทำพวกเกี่ยวกับคอนเทนต์หรือเกี่ยวกับรายการ
รายการวาไรตี้ใหม่ๆ
สิ่งที่ไม่ใช่แบบพวกร้องหรือเต้นอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเห็น BUS ในอีกมุมนึง เหมือนว่าอยากเห็น BUS ในอีกมุมนึงก็แบบว่า
ก็เดี๋ยวจะมีอีกแน่
อ่ะพูดจริงก็มีอีกแน่นอนแต่ว่าไม่รู้จะเป็นแบบไหน
ๆเห็น BUS ในมุมแบบอาจจะเล่นกีฬาหรือเปล่าอะไร
อันนี้ก็ไม่มีใครรู้
เหมือนกัน
คือเหมือนว่ามันมีแน่นอนเพราะว่ายังไงอ่ะเราก็แบบอยากทำหลายอย่างเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะแบบ มีอะไรใหม่ๆแล้วก็อาจจะเห็นอะไรใหม่ๆจากเราได้หลายแบบอะไรเงี้ยก็
ถือรางวัลหน่อยสิ
น็อปชอบดำน้ำครับ
น็อปชอบไปเที่ยวไหม
น็อปชอบไปเที่ยวกระจุก
น็อป น็อปกี่ขวบเนี่ยน็อปกี่ขวบเนี่ย
น็อป5 ขวบ
ไปเล่นตรงนู้นไปเอานี้ไปด้วยให้ของเล่นเด็กไป
Rookie of the Year Music นะครับของวง BUS ใช่ใช่
ไม่เป็นไรครับ
ได้ข่าวว่ารางวัลนี้ได้มาจากแฟนคลับทุกคนนะครับที่โหวต ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตแล้วก็ขอบคุณมิ้นด้วยนะครับที่แบบว่ามีรายชื่อเรา ในการโหวตครับ แล้วก็ฝากเพลง Liar ด้วยนะครับเพลงล่าสุดของพวกเราที่พวกเราเพิ่ง perform ครั้งแรกในวันนี้ แต่ว่าทุกคนได้ดูวันนี้ก็น่าจะได้เห็น MV แล้วก็ฝากเพลง Liar ด้วยนะครับได้
ว้าว
หนักไหมหนักไหม
ยินดีมากครับขอบคุณมากที่ได้รางวัลอะไรนี่ถือว่าเป็น Rookie of the Year ครั้งแรกแล้วแบบจริงเป็นรางวัลที่อยากได้มากอยู่แล้วแล้วแบบเป็นครั้งแรกที่ได้และดีใจมากครับก็ขอบคุณเบียร์ที่ สนับสนุนให้พวกเราได้รางวัลนี้มากๆเราจะเก็บไว้ให้ดีๆครับ
เราจะเก็บไว้ให้ดีๆเพราะว่ามันคือรางวัลของทุกคนไม่ใช่แค่รางวัลของเรา
เราทำคนเดียวไม่ได้
จริงจริง
12 คนก็ไม่ได้ต้องมีประชาชนเบียร์เนี่ย
ประชาชนเลยเหรอ
ใช่ประชากรก็ได้
ถูกหรือเปล่าประชากรยังไม่รู้เลย
ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มานะครับก็เดี๋ยวพวกเราจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกนะครับใช่แล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ perform Liar นะครับ
เป็นไง
feel มาก
feel มากจริงวันนี้ feel แบบไม่รู้อะรู้สึกพอขึ้นลิฟต์มาแล้วอะ เหมือนแบบมันกลายเป็นอีกคนหนึ่งอะตอนขึ้นลิฟต์มา
แล้วด้วยแสงสีอะไรเงี้ยแบบมันสีแดงด้วยแล้วแบบไม่รู้รู้สึกว่าชอบมากวันนี้แบบบรรยากาศทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มงานจนจบงานก็ชอบมากนั่นแหละก็รางวัลนะฮะเราจะเก็บไว้เพื่อเตือนใจพวกเรานะครับว่า ให้ ทำตัวให้คู่ควรกับรางวัลที่ได้มานะครับ นี่พูดดีปะเจอกันทุกคน vlog ต่อไปครับบ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับผม ใช่กระทืบไลค์ครับบ๊ายบายครับ
โอเค